สถานีสีลม สีลม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สีลม
ทางนี้ ทางออกที่สองถนนสีลม
ไปยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ตอนนี้
นี่โชว์โชว์
เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที สถานีสีลมเนาะเดี๋ยวออกทางออกที่สองแล้วก็วันนี้พาไปเที่ยวห้างเปิดใหม่ ศูนย์การค้าเปิดใหม่ ใหญ่อลังการ
บอก
คนเยอะมาก
คนที่ห้าง
คนที่เนี่ยเยอะ
แล้วก็ไม่บอกให้มัน
<laughs> นี่ก็ไปได้ คือเหรียญ ทางออกที่สองคนเยอะมากเห็นไหม เดินไปเรื่อยๆเนาะ ว้าว เดี๋ยวพาไปเที่ยวดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ปาร์คเว้ย <laughs> เดี๋ยวพาไปเที่ยวดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค
ร้านมีร้านมีรอเรือด้วย
อืมก็เปิดใหม่เลยเนาะ ขึ้นไปเรื่อยๆ อ่า ฝนตกจ้า
เนี่ย โอ้ยตกตกจริงด้วย
ถุง ถุงไหม นี่ไง ถึงแล้วเนี่ย ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค ว้าว ก็ใครที่มา เอ็ม อาร์ ที ก็ลงสถานีสีลมทางออกที่สองนะทุกคน ถ้าเป็น บี ที เอส ก็มาที่สถานีศาลาแดงเลย เออ
ทำไมมันจะง่ายไป
ดุสิตเซ็นทรัลปาร์ค
เออ
ว้าว ชุ่มฉ่ำ <laughs> สูงมาก อลังการมาก
แล้วเราต้องเปิดเขียวไหม
ใช่ ไป เข้าไปเลยดีกว่าเนอะ ไปค่ะ เออ เข้าไปดูข้างในก่อนว่าเขามีอะไรบ้างเนาะทุกคน ว้าว ชั้นจี อ่ะ พาเดินเล่นชั้นจี
เดี๋ยวกูหลง
กลิ่นใหม่หอมมาก เขาเป็นโครงการมิกยูที่ใหญ่มาก อลังการมาก กลางกรุงเลยเนาะ เออ เดินไปเรื่อยๆ
ไปเดินย่อยก่อน สิ่งแรกเลย สิ่งหนึ่งเลย
ทางนู้นดีกว่า
ที่จะ ประเดิมห้างใหม่
ห้องน้ำนะ
ใช่ รู้ได้ไง
เฮ้ย อารมณ์เสีย
กูสั่งไม่บอกใครนะ
<laughs> เดินไปเรื่อยๆก่อน ห้องน้ำเหมือนจะคนเยอะก็ดูคนเด็ก สุดยอด เยอะมาก
อ่าเยอะแยะไปหมดเนี่ย
เราจะไปทางไหนดีอ่ะ ว้าว โห อันนี้ของปลอมใช่ไหม
ใช่
หยิบไปกินเลยได้ไหม
ฟันแตกแน่นอน
ไอ้ คนเยอะมาก พามาดูมุมบันไดเลื่อนสวยๆ
เทียบเลยอ่ะ
ดูบันไดเลื่อนดิ แล้วขึ้นไปข้างบนอีกก็สวย ไปไหมไป
ไป
โอ้
รอแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปเป่าไอ้นะเป่าคุยก่อนอะไรนะ
โอ้ยดูดิดูมุมนี้
โอ้ย
มุมยอดฮิตเนี่ยแขกก็ถ่ายโอ้ถ่ายรูปไม่ทันละ
เนี่ย ถ่ายได้ไหมเนี่ย
เออเลิศมากโอ้ยคนเยอะมากเลย สุดยอด ถึงข้างบนแล้ว ชั้นหนึ่ง โอ้โห มองเป็นไดซ้อนกันขึ้นมาข้างบนเห็นปะ สวยมากเลย เออ
สวยจัดอ่ะ
เออ ชั้นหนึ่งก็แบรนด์เนอะ อืม มาดูตรงนี้รอบหนึ่ง มีป๊อปมาร์ทด้วยตรงนู้น ก็จะเดินชั้นละนิดชั้นละหน่อยนะเพราะว่าไม่มีหลายชั้น
ทำอะไรนิดทำอะไรนิดทั้งหมดกี่ชั้น นี่เหรอ เป็นขั้นน่าจะทำแค่สี่หรอมั้ง
ว้าวป๊อปมาร์ท
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
สุดยอดเลยอ่ะ ตรงนี้มีลิฟต์ ตรงนี้เชื่อมกับสกายวอล์กสกายวอล์ก จาก บี ที เอส เดินเข้ามาได้เลย ฝนตกอยู่
ใช่เราต้องเดินเล่นในนี้
ไอ้ป๊อปมาร์ท เลิศ
<laughs>
ไปต่อเรื่อยๆ ขึ้นไปเดินเล่นชั้นละนิดชั้นละหน่อย สวยอีกแล้ว สวยทุกมุม อลังมากทุกคน ว่างๆมาเดินเล่นได้นะ สวยมาก ว้าวว้าว <laughs> ตื่นตาตื่นใจ ชั้นสองนะคะ นี่ เราต้องถ่ายเลขสองให้ดูด้วย จะได้รู้ว่าเราไม่ได้เรียกผิด <laughs> ว้าว ก็เป็นแบรนด์เป็นเสื้อผ้าเนาะ สตูดิโอเซเว่น นี่ห้องน้ำแน่เลยคนเข้าไปเนี่ย เข้าไปสิ เข้าด้วยดีกว่า ปิดกล้องก่อน ปั๊บมาอีกแล้ว มีสองชั้นเลยเหรอ โอ้ยมอลลี่ น้องมอลลี่ ไอ กาแฟ เฮ้ยอะไรอ่ะ เข้าแถวกันเต็มเลย เอ้า นั่นน่ะสิ มาขึ้นบันไดเลื่อนตรงกลางไปชั้นต่อไป เครื่องสำอางนะชั้นนี้ ต่อไปเป็นชั้นสาม
ไม่เคยมาเลยนะ
ก็เขาเพิ่งเปิด
เดินวนๆมานี่ก็ยังได้นะ
เช่นต่อไปชั้นสามนะจ๊ะ
กลิ่นหอมมาก เฮ้ยเห็นชาเขียวแล้วอยาก
โอ้ เพิ่งขึ้นชั้นสามสูงขนาดนี้เลย คนตัวเล็กนิดเดียว นี่ก็ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะทุกคน ก็เลิกงานแล้วเราก็มาเดินเล่นห้างกัน เสื้อผ้า ตรงนู้นมีนิวบาลานซ์ อ่ะวนไปทางนี้ กระเป๋าสวย เนาะ คุณ
อ้าว
ไม่อยากได้กระติก
ไม่มีตะเกียง
ยูเทรียม อดี เนาะแอร์เขาเย็นมาก
แอร์เย็น
<laughs> เมื่อกี้อาดิดาสเด็กตรงนู้นอาดิดาสผู้ใหญ่อยู่ฝั่งนู้น ตรงนู้นมีนิวบาลานซ์
อ้าว
นู่น เอ็น บี กับบันไดเลื่อนที่นี่เขาทำสวยนะไขว้กันไปไขว้กันมา วิลสัน หัวโตอยู่ข้างใน สวยโย อดี ก็จะมีร้านนั่งชิวๆเกือบทุกชั้นเลยเนาะ อ่ะขึ้นไปต่อ ไปชั้นสี่ดีกว่า ชอบบันไดเลื่อนมากเลยสวย
เออบันไดเลื่อนสวยอ่ะ
เลิศมาก อืม ชั้นสี่ก็มีคลินิก
ไปที่ไหนต่อ
อันไหนก็ได้ เดินไปเรื่อยๆ เราได้กลิ่นของกิน น่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะ
ใช่ หาสเต็กกินมัน
ข้างบนเนี่ย เลิกงานแล้วหิวด้วย
หิวด้วยใช่
บานาน่า มีของเล่นอาร์ตทอย
อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อสี่จักรพรรดิเหรอเนี่ย ลูฟี่เนี่ย
สีขาวเหรอ
เออเป็นร่างไอ้นี่ ร่างร่างที่ห้าเกียร์ห้า
นั่นอะไรอ่ะ วันพีซเหมือนกันนี่ข้างบน
อืม อันนี้ในนั่น
อ่ะ
ในเรื่อง ว่า ทำได้
โตเกียววันพีซทาวเวอร์ ไอ้ เครื่องบินด้วย วัตสัน ซัมซุงอยู่นู่น
เฮ้ย ซามูไรอยู่นี่
ว้าว นู่นตัวใหญ่ลูฟี่ตัวใหญ่ข้างใน
เออ นั่นก็พี่กับน้องเลยนะ
เออ
ลูฟี่กับเอส
ไม่ไหวรู้จัก
นี่
ชายรู้จัก หญิงรู้จัก
อับดุลเอ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> อุ้ยเรือเรานี่ไงเรือของที่นี่ ลูฟี่
มันชื่ออะไรนะเรือไอ้อะไรเนี่ย
นี่ไง ชื่อบอก ใช่ไหมไม่ใช่
อะไรแมรี่แมรี่อะไรแมรี่เหรอ
<laughs> น่ารัก ไอ้ แองเกอร์ มี เจ ไอ บี ว้าว
ไอ้ผู้ชมดูข้างล่างเลย
อุ้ย ตรงนู้นมีบิ๊กคาเมล่านะจ๊ะ
นะ
เอ เอ เอส
เนี่ยในเรื่องได้เลย
เออที่นี่ก็ทำอะไรเรื่องสวยมากอุ้ยสูงขาสั่น
ขับกระเถิบมาใกล้
เฮ้ย นี่
ๆอย่าขาสั่น
สูงมากเลย
อืม
สวยมาก
เออ
เออ เนาะเป็นบันไดเลื่อนที่แบบว่าอยู่คู่กันอย่างเงี้ยเราชอบไม่ต้องเดินหาไง
ใช่
บางห้างก็คือลงทางหนึ่งไปขึ้นอีกทางหนึ่งอย่างนี้เนาะ
ทำสะดวกมาก
เออนะข้างบนไม่กินอาหารจริงๆด้วยเห็นไหม
เอาอย่างเงี้ย
vivo Oppo มีไอทีด้วยนะชั้นห้า หัวเว่ยวอต <laughs> ตรงนี้มีอะไรเอ่ย Accessory มือถือ ตรงนู้นก็มี
กา
True ด้วย ดี เจ ไอ ด้วยอ่ะพาไปดู เอ เอส ดี เจ ไอ ตรงนู้นนี่ Big Camera อ๋อ ดี เจ ไอ อยู่ใน Big Camera เราก็ซื้อจาก Big Camera แต่สาขาอื่น
และตามโก
True อ่ะขึ้นข้างบน ได้กลิ่นแล้วใกล้เข้ามาแล้วไปต่อกันที่ชั้นห้า น่ะ ชั้นห้านะจ๊ะ โอ้ยคนเยอะ <laughs> ที่ไหนมีของกินที่นั่นก็มีคน อ๋อเป็นร้านอาหาร ร้านอาหารเยอะแยะมากมาย มีโซนเด็กด้วย อีกา อืม ไปทางนู้นต่อ
ไป
เนาะ เดินไปเรื่อยๆเนาะ หอมไม่หมดแล้ว
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คขอความร่วมมือทุกท่าน ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดขณะใช้บันไดเลื่อน สำหรับผู้สวมใส่รองเท้ายางกรุณาใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยความปรารถนาดีจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาร์คขอบคุณค่ะ Dear valued customers, Central Park kindly request your cooperation in supporting physical dancing
อาหารญี่ปุ่นนะ
while using the escalators,
แต่ว่าเราต้องไปหากินที่อื่นแล้วล่ะ
especially please exercise with
<laughs> คนเยอะมากเลย
Thank you.
โห แน่นมาก โอ้โห ลง ลงมาแล้ว เดินแค่ชั้นหนึ่งถึงชั้นห้านะทุกคน ก็ประมาณนี้ ใครสนใจก็มาเดินเล่นกันได้เขาเปิดใหม่ๆกลิ่นใหม่ยังอยู่เลย รายละเอียดเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้คลิป ลากันแถวนี้เลย ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
พูม่ากำลังจะเปิด ก็มีอีกหลายแบรนด์ยังไม่เปิด เห็นไหม ยังเปิดไม่ครบ ใครอยากให้มาดูอีกก็คอมเมนต์บอกได้ ให้เขาเปิดให้หมดก่อน ท็อป โบ
ใช่ไหม
โบทีเค
ว่าแล้วหน้ามัน
ตัวจริงสวยนะหน้าเด็กอยู่
สวยอ่ะ
บ้านเลยเนี่ย พ่อเขา อ่า นี่คันนี้สวยมาก แอบถ่ายแอบถ่าย ไอ้
เออมาแล้วว่า ยังไม่หยุดตก
ฝนหยุดยัง หยุดแล้ว ยังนี่ว่า
นี่มันอะไรมันตกลงมา ตามไปข้างนอกมันดูอ่ะ
ตกแล้วล่ะให้หยุดแล้วล่ะ
แปะแปะ
เออ เป็นละอองฟองแปะ
โอ้ยระวังกล้อง